กราบนมัสการครับ
เจริญพรอยู่
ครับนะพระอาจารย์อยู่วัดนี้มานานยังครับพระอาจารย์นะ
เอ่ออาตมามาจำพรรษาอยู่ที่วัดไผ่แขกนี้ได้ประมาณห้าปีกว่าๆห้าปีกว่าๆตั้งแต่ปีพศ
อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบในวันตักบาตรเทโวก็ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้เลย
อ๋อ อ๋อก่อนก่อนหน้านั้นอยู่ที่ไหนฮะ
ทางคณะ จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าเลไล แล้วก็คณะสงฆ์ท่านได้ส่งมา
อ๋อ
ให้มาเป็นผู้ช่วยหรือว่าเป็นรองเจ้าวาด ที่วัดนี้มาช่วยงานหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนั่นก็คือหลวงพ่อทวนเจ้าอาวาสวัดไผ่แขก
อืม ครับ หลวงพ่อทวนนี้ท่านเป็นเกจิด้วย
ใช่เป็นพระเกจิ รุ่นอาวุโส
อ่า
ในสมัยก็สมัยสมัยรุ่นของท่าน
ครับ
ก็บรรดาเกจิอาจารย์ก็จะ ยกมือให้ท่านในการเรื่องเรื่องการเสกเสือ
อืม
ในสมัยนั้น ถ้าถ้าจะเสกเสือต้อง ให้หลวงพ่อทวน
อืม
ยกมือให้หลวงพ่อทวน
โอ้
ครับ
ท่านเชี่ยวชาญเรื่องเสือ
ใช่ท่านเป็น
อืม
ศึกศึกษามาจากหลวงพ่อเตย หลวงพ่อเตยวัดสัมปซิวหลวงพ่อเตยวัดสัมปซิวนี่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย
อ๋อ
ครับก็สืบสานตำนานกันมา
อ๋อ อืม
เมื่อหลวงพ่อไปศึกษากับหลวงพ่อเตยวัดสัมปซิวจบ หมดก็ ท่านก็เดินทางไปศึกษากับหลวงพ่อมุ้ยที่วัดดอนไร่อีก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 อาจารย์หนึ่งเพื่อเพื่อเสริม
อืม ครับ อืม
ครับก็ในบรรดาเกจิสมัยนั้นก็จะยกมือให้กับหลวงพ่อทวน ในเรื่องการเสกเสื้อหนึ่งเดียวในจังหวัดสุพรรณ
อืม ครับนะแล้วก็ถ่ายทอดวิชาให้พระอาจารย์ด้วย
ใช่ก็หลังจากที่อาตมาได้มาอยู่จำพรรษาที่นี่
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ่อ หกสิบ
ครับ
อ่าหลวงพ่อเริ่มแรกก็ท่านก็เรียกไปสอนทำตะกรุดก่อน
ครับ
อ่าไปทำตะกรุดโทนตะกรุดมงคลแปดทิศ
ครับ
อ่าแล้วก็อยู่มาไม่นานเมื่อประมาณต้นปีอ่าประมาณกลางปีเนี้ย
ครับ
อ่าหลวงพ่อท่านได้เรียกไปใหม่
อืม
อ่าท่านก็ไปสอนการทำเสือเสกเสือ
ครับ
อ่าให้สืบสานตำนาน
อืม
ครับก็เลยจัดสร้างเสือรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อถวายแด่ครูบาอาจารย์
ครับอืมถ้าท่านท่านสอนวิชาเสกเสือเนี่ยเสือมีพุทธานุภาพด้านไหน
ครับ เสือเนี่ยที่หลวงพ่อท่านบอกเนี่ยเสือมัน เป็นเจ้าป่า
อืม
อำนาจบารมีวาสนายศตำแหน่ง
อืม
แต่หลวงพ่อท่านบอกว่าก็ใช้ได้หมดแหละเมตตาแคล้วคลาดคงกระพันอำนาจบารมี
อืม
ได้หมดเมตตาค้าขายการงานการเงิน
ครับ
ครับ
อืม
การแก้การคุณใส่ได้หมดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้หมดเลย
ใช่เสือเสือจะกินไง
อ่าฮะ
กิน
อ่า
กินสิ่งชั่วร้าย
อืม
มีใครนำไปพกติดตัวก็จะ มีอำนาจคนยำเกรง
ครับ
มีบารมี
ครับ
ถ้าทางด้านค้าขายก็เมตตาค้าขายเรียกว่าเสื้อนอนกิน อย่างนั้น
อืมอ่าฮะพระอาจารย์ก็เลยได้จัดทำเสือขึ้น
ใช่ก็เลยจัดสร้างเสือพยัคฆ์แสนล้านรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อถวายแด่ครูบาอาจารย์
โอ้ ฮะฮะ
เพราะว่าหลวงพ่อตอนที่ท่านเรียกไปสอนเนี่ย ได้อาทิตย์กว่าๆแกก็ไม่สบาย
อ๋อ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะแต่เพียงแค่ว่า อย่างน้อยก็ จัดสร้างขึ้นมาให้ทันท่านเพราะท่านก็อายุเยอะแล้ว
ครับ
เพื่อถวายแด่ครูบาอาจารย์ด้วย
อืม
สืบสานตำนานให้ตำนานของครูบาอาจารย์
อืม ครับอืม
อย่างนั้น
อ่าอืมแล้วก็อ่ารุ่นนี้เนี่ย วัตถุที่เอามาทำในการแกะพระอาจารย์เอาอะไรมาทำบ้าง
ก็จะมี ที่จำได้ก็จะมี ไม้พยุง
ไม้พยุง
ไม้พยุงแล้วก็ กระดูก อะไรกระดูกช้าง
อืม
แล้วก็
ซึ่งเป็นของเก่า
ใช่แล้วก็เป็นเขี้ยวหมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อฮะซึ่งเป็นของเก่าแต่ว่ามันก็มีน้อย
ใช่แล้วก็
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไม้ซะมากกว่า
ใช่แล้วก็มีเข้าฝ่ายเผือก
เขาควายเผือก
ใช่
อืม
พอดี เข้าฝ่ายเผือกเนี่ยที่วัด พวกกันเนี่ยเขาเลี้ยงไว้ มีโยมมาถวายแล้วมันล้มตาย
อืม อ๋อ
เขาก็เลยถวายมา
อืม
ก็เลยนำไปทำเป็น เขี้ยวเขี้ยวเสือ
ครับ
เพราะว่า โบราณเขาว่า เข้าฝ่ายเผือกเนี่ยมันมีอาถรรพ์สามารถแก้ล้างอาถรรพ์บางอย่างได้
อ๋อ
ครับถ้าสมัยก่อนโบราณที่ผมศึกษามาเขาบอกว่าถ้าใครโดนคุณโดนคุณใส่เนี่ยให้เอาขันเนี่ยหรืออะไรภาชนะอะไรก็ได้ไปลองไปลองที่ที่เข้าฝ่ายเผือกแล้วก็เอาน้ำเนี่ยกั้นใจราดที่เข้าที่เข้าฝ่ายเผือก
อืม
และเอาน้ำนั้นนะไปไปผสมน้ำอาบ
ครับ
ก็จะกันแก้วคุณไส้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนะ
เขาว่าอย่างนั้น
อ๋อก็สืบสานตำนานของโบราณไว้
ตามโบราณ ใช่
นะรุ่นนี้นอกจากเขาควายที่เอามาแกะเป็นเสือแล้วก็ยังมีตะกรุดด้วย
ครับตะกรุด มหามงคลปราบเซียน
อ๋อ
ครับตะกรุดปราบเซียน
ครับฮะก็วัตถุมงคลเราเปิดให้บูชา นะปัจจัยพระอาจารย์เอาไปทำอะไรฮะ
ปัจจัยรายได้ตรงนี้ก็จะนำไปสร้างวิหารพ่อขุนช้าง
อืม
ที่กำลังสร้างค้างคาอยู่
อ๋อ
เพื่อให้เสร็จ
อืม
เอาไว้ต้อนรับญาติโยมที่จะมาเยี่ยมชมวัดไผ่แขก
อืมที่
ก็ จะปัน
ที่
สร้างสร้างวิหาร เป็นงานดิบแล้วก็จะปั้นลายใส่
อ๋อ
ครับปั้นลายใส่ทั้งหลังเลย
อ๋อทำไมถึง ทำไมถึงเป็นขุนช้างเอามาจากที่ไหนอะพระอาจารย์
ทำไมถึงต้องเป็นขุนช้าง
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยอาตมาเนี่ยอยู่วัดป่าเลไล
อืมฮึ
ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก ก็มาเข้าคณะสงฆ์ส่งอาตมาให้มาเป็นผู้ช่วย อยู่ที่วัดไผ่แขกเป็นรองเจ้าวาดอยู่ที่นี่
อืมฮึ
ก็มาอยู่ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆปีว่าสองอาทิตย์นั่นแหละ
ครับ
ก็เกิดนิมิตขึ้นมา
อืมฮึ
เกิดนิมิตขึ้นมาว่ามีผู้ชายร่างดำมีผู้ชายร่างดำผิวร่างดำผิวผิวดำร่างใหญ่มาเข้าฝันบอกมาขออยู่ด้วยจะมาช่วยให้วัดเจริญให้วัดมีชื่อเสียง
อืม
ในฝันก็บอกว่า
อ๋อ
ชื่อขุนช้าง
อืม
ชื่อช้างเขาพูดอย่างนี้ อาตมาก็เลยไปปั้นไปไปปั้นท่านมา
อืม
พอปั้นมาก็ทำการเบิกเนตร
อืม
ทำการเบิกเนตรเชิญเทวดาเบื้องบนลงมาสถิตที่รูปปั้นรูปองค์ของท่าน ก็ตั้งแต่บัดนั้นยันบัดนี้ วัดไผ่แขกก็มีคนรู้จัก
อืม
ไปทั่วประเทศไทย
โอ้ก็ได้จากพ่อขุนช้างนี่
ใช่ก็เป็นไปตามนิมิตที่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 ฝันนะว่าจะมาช่วยให้วัดเจริญให้วัดมีชื่อเสียง
นะ โอ้ โอ้จริงๆเอ่อขุนช้างนี่อยู่ในวรรณคดี
ใช่พ่อพ่อขุนช้างนี่เป็นตัวละครในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน
อ่าฮะ อืม
แล้วที่วัดป่าเนี่ยก็มีความเกี่ยวโยงกับเรื่องเสภาพ่อขุนช้างขุนแผนอยู่แล้ว
อ่า อ่า
อ่าอาตมาก็ไม่ตั้งใจอะไรหรอกแต่ว่าต้นกำเนิดของอาตมาคือบวชอยู่ อ่าที่วัดป่าเลไลจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าเลไล
อืม อืม
จนกระทั่งเข้าส่งมาอยู่ที่นี้นะอาจจะเป็นบุญที่เคยสร้างมา
อืม อืม
ผูกพันกันมาก็ได้พอคุณช้าง้ก็เลยมามาช่วย
โอ โอ้
อ่าก็เลยมาช่วย
เพราะในวรรณคดีเนี่ยขุนช้างก็อยู่ที่วัดป่าเลไล
ใช่
พื้นที่บ้านเขาก็อยู่แถวนั้นใช่ไหมฮะ
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่ามันมีการพูดเกี่ยวโยงกับพ่อขุนช้างอยู่
ล่ะ อื ม
อย่าเพราะ เรือนพ่อขุนช้างอยู่วัดป่าเลไล
ครับ
เรือนขุนแผนอยู่ที่วัดแค
อ่าฮะ
ครับแต่ว่าเรื่องแต่ว่าบ้านจริงเนี่ยจะมีอยู่หรือไม่อันนี้ไม่ได้ทราบแต่แต่รู้ว่าเป็นเพียงแค่วรรณคดี
อืม อืมฮะ
ครับ
อ่าแต่ของเรานี่ก็ นำมาสร้างสักเป็นเป็นเนื้อเป็นอะไรอะฮะ
เป็นเป็นปูนโยม
เป็นปูนนะ
ใช่แต่ข้างในผมบรรจุมวลสารที่ผมมีเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
แผ่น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 เงินแผ่นทองแผ่นนาคที่ผมเขียนอักขระใส่ไว้
อืม
อย่างนั้นอักขระที่หลวงพ่อท่านสอนหลวงพ่อทวนท่านสอนนี่แหละ
อ๋ออันนี้เท่าองค์จริงหรือว่าใหญ่กว่าฮะ
ก็ เท่าเท่าเท่ากับคนนี้แหละอาจจะเล็กกว่าคนนิดหน่อย
อ๋อ เรียกว่าคนนิดหน่อย
ใช่
นะฮะก็ก็ทำไว้ที่นี่นานหรือยังฮะ
อ่าเมื่อปีหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
สร้างเมื่อปีหกหนึ่ง
อืม
วันที่สิบหกกันยา
อืม
วันที่สิบหกกันยาจำได้เพราะว่าตอนนั้นบวงสรวงเบิกเนตร
อืม
แล้วบังเอิญโยมก็ถูก
อืม
มีโชคใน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 ขั้นน้ำมนต์ที่บวงสรวงพ่อขุนช้างกัน
ครับ อ๋อ
นั่นแหละเป็นที่มาของการให้พ่อขุนช้างให้โชคมาเรื่อยเลย
อ๋อ โอ
ก็มีค้นมามาไหว้มาขอกันเรื่อยมา
เรื่อยมา
ใช่